สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศาสตร์ศึกษานะคะ กับดิฉันจิรายุกาเจริญค่ะ เป็นประจำนะคะ รายการของเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระในแวดวงทางการศึกษาหลากหลายมิติมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เรียกว่าวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันน่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เด็กๆหลายๆคนใฝ่ฝันนะคะ ถ้าเกิดว่าย้อนถามกลับไปนะคะว่าถ้าถูกถามตอนเด็กๆว่าอยากจะเป็นอะไรในอนาคตนะคะคำตอบน่าจะมีอยู่หลากหลายคำตอบทีเดียวค่ะ บางคนก็บอกว่าอยากจะเป็นคุณหมอ อยากจะเป็นคุณครู อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ หรือในปัจจุบันนี้อาจจะมีอาชีพที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นอยากจะเป็นดารา นักร้อง นักแสดงหรือว่านางแบบ แต่หนึ่งในนั้นนะคะจะต้องมีคำตอบที่เด็กๆจะต้องตอบนะคะว่าอยากจะเป็นสถาปนิกหรือว่าอยากจะเป็นนักออกแบบค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะหยิบยกเอาประเด็นดังกล่าวนี้นะคะมาพูดคุยกันค่ะ ในชื่อตอนสถาปัตยกรรมไทยนั่นเองนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องราวของอาชีพสถาปนิกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญนะคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็น่าสนใจก็คือว่าล่าสุดนะคะทางคณะสถาปัตยกรรมของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะได้ถูกคัดเลือกค่ะให้เป็นประธานสภาคณบดีคณะสถาปัตยกรรมแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ จะมีภารกิจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาพูดคุยกันแบบเจาะลึกในรายการศาสตร์ศึกษาค่ะ